กล่าวถึงคำพยากรณ์ของคนปีชวด ใครเข้ามาแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับต้องการให้ทุกท่านนั้นที่เข้ามา ทำบุญด้วยการสวดมนต์และนั่งสมาธิกันเยอะๆคนที่เกิดปีชวดนั้นจึงเป็นผู้ที่ว่ามีพรสวรรค์นะครับกระตือรือร้นกล้าหาญฉลาดหลักแหลม มีเล่ห์เหลี่ยมเอาตัวรอดแล้วก็สามารถศึกษา เข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง ทะลุปรุโปร่งเลย หนูเนี่ยคือเป็นอัจฉริยะแห่งสัตว์โลกนะ ผู้ที่เกิดปีหนู อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะครับ ว่าเคราะห์กรรมอะไร จึงลิขิตให้ต้องมาเกิดในปีสัตว์ก็จ้อยร่อยตัวเล็กๆแบบนี้ หาความสง่างามน่าเกรงขามใดๆไม่ได้ ถึงแม้ภาพพจน์ของหนูจะเป็นสัตว์ที่สังคมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบ ดูถูกว่าเป็นสัตว์สกปรกบ้าง นำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่มนุษย์บ้างแต่ได้โปรดนะ อย่าได้นำหนูจริงๆเนี่ยไปเปรียบเทียบกับหนูในปีนักษัตรโดยเด็ดขาดนะครับ ถึงจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่ใครๆเนี่ยมองข้ามก็ตามแต่ว่าด้วยความฉลาดหลักแหลม มีความคิดยอดเยี่ยมเป็นเลิศ สามารถเอาชนะสัตว์ใหญ่ทั้งปวงได้ จนได้รับเกียรติ อย่างยิ่งนะ ให้ว่าเป็นผู้นำแห่งปีนักษัตร หนูก็เลยเป็นตัวอย่างของผู้ที่เอาชนะอุปสรรคเป้าหมายสำคัญมากหรือคู่ต่อสู้ด้วยสติปัญญาโดยแท้เลยครับ คือชาวจีนเนี่ยเขาไม่ได้รังเกียจหนูเหมือนกับชาวตะวันตกนะ ชาวจีนเขามองเห็นความเป็นอัจฉริยะแล้วก็ยกย่องหนูให้เป็นสัตว์ที่มีความฉลาดหลักแหลม ไม่ว่าอาหารจะถูกซ่อนเอาไว้ในที่ใดก็ตามอ่ะ หนูเนี่ยจะสามารถสืบไปหาจนได้ครับ แม้แต่ว่าเมื่อมันถูกจับไปปล่อยไว้ในเขาวงกตอันซับซ้อนก็ตาม นะ แม้แต่ว่ามนุษย์เองเนี่ยก็ยังยากเลยนะที่จะเอาชนะจริงไหม ซึ่ง
เปิดพื้นที่การสื่อสาร
แม้ว่า มนุษย์เองนะ
สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย
แม้ว่ามนุษย์เอง ที่บอกว่าอยากให้เอาชนะมันเนี่ยแต่ว่าหนูกลับใช้สมองอันเฉียบแหลม หาทางออกจากเขาวงกตได้อย่างรวดเร็วเลย นะเมื่อมีใครสักคนเนี่ยวางกับดักโดยหวังว่าจะจับหนูให้อยู่หมัดนะ หลายๆครั้งที่ต้องพบกับความเจ็บปวดเมื่อพบว่าอาหารอโนชะที่วางไว้เนี่ยเป็นเหยื่อล่อก็หายไปแล้ว ย้ำว่าคนที่เกิดปีชวดเป็นผู้ที่ว่ามีพรสวรรค์กระตือรือร้นกล้าหาญฉลาดหลักแหลมมีเล่ห์เหลี่ยมเอาตัวรอด สามารถเอาชนะอุปสรรคเป้าหมายหรือว่าคู่ต่อสู้ด้วยสติปัญญาโดยแท้เลย ทีนี้เนี่ย เคยได้ยินคำว่าหนูทำได้ไหม เออเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูทำได้ ปีชวดเป็นปีเริ่มต้นของปีนักษัตรครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เกิดในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึงเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาที หรือเกิดในเดือนธันวาคมราศีธนู ภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าชูนะก็คือ เอส เอช ยู ลักษณะเด่นคือว่าฉลาดหลักแหลมเข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง รวดเร็วมีเสน่ห์น่ารักมีพรสวรรค์เข้าสังคมก็เก่งเข้ากับคนง่ายไปที่รักของผู้คน แต่ข้อด้อยต้องฟังแบบนี้หน่อย มุ่งผลประโยชน์เฉพาะตัวซิกแซกก็เก่งอ่อมค้อมบ้างลึกลับอาจจะมีความโลภ แล้วก็มีความคิดในด้านลบ ไม่ใช่ก็ขออภัย มันเป็นเพียงแค่คำทำนายเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ปีเกิดของคนปีชวดมีอะไรบ้าง สองสี่สี่สาม สองสี่ห้าห้า สองสี่หกเจ็ด สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เก้าหนึ่ง สองห้าศูนย์สาม สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองเจ็ด สองห้าสามเก้า และ สองห้าห้าหนึ่ง อืมนี่นะนี่คือปีของคนที่เกิดปีชวดเนี่ยตรงกันบ้างไหม นะครับ นี่ข้ออื่นล่ะสุขภาพของคนปีชวดเป็นยังไง อยากจะให้ระงับเรื่องของอารมณ์ให้ผ่อนคลายเสียบ้างฝึกโยคะอะไรแบบนี้ฝึกสมาธิออกกำลังกาย เพราะว่าความตึงเครียดแล้วเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจของคนเกิดปีหนูเลย ความเป็นอยู่เนี่ยบ้านและครอบครัวก็คือสวรรค์อันแท้จริงสำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ส่วนอาชีพแล้วก็ความสำเร็จนะครับ คนปีชวดเนี่ยจะฉลาดล้ำลึกช่างสังเกตสุขุมเยือกเย็น มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลตีประเด็นปัญหาได้แตกเข้าใจสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้ง ความใฝ่ฝันก็คือว่าอยากมั่งคั่งมีอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ อะไรประมาณแบบนี้ ดังนั้นอะไรที่เหมาะสมกับเขาล่ะ อาชีพที่เหมาะสมกับปีชวดก็คือ งานด้านสื่อสารมวลชนทุกแขนงเลย ทางด้านสิ่งพิมพ์การเป็นนักเขียนด้านวิทยุโทรทัศน์นักแสดงที่ปรึกษากฎหมาย นักการเมืองนักออกแบบวิศวกรนักบริหารเจ้าของกิจการนักวิจัยนักประวัติศาสตร์นักกีฬาที่ต้องอาศัยความเร็วหรือแม้แต่ว่าศิลปินตลกอืม ก็คร่าวๆประมาณนี้ใครอยากจะรับชมต่อ ก็เขียนมาใต้คอมเมนต์แล้วกันจะได้อ่านต่อให้เล่าต่อให้ฟังแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างสูง ย้ำว่าอยากให้ท่านนะสวดมนต์กันเยอะๆนั่งสมาธิ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมที่เราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับลาไปก่อนสวัสดี